ครับ สวัสดีครับ กลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับกำลังจะไลฟ์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะครับว่าการไลฟ์สดของเราเนี่ยระบบเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษนิดนึงนะครับว่ามีลูกเพจนะครับ ส่งเสบียงมาให้นะครับ ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเราเอาไปให้จุ้ยดูนี่นะฮะก็บรรยากาศนะครับเปิดประตูเข้าไปครับผม นี่นะครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศห้องที่เรากำลังจะเตรียมไลฟ์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับผมอ่ะจุ้ยครับ มีลูกเพจครับ
โอ้
คุณพี่พรพจน์ครับ
โอ้ครับ
สั่งพิซซ่ามาฝากครับ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับคุณพรพจน์ครับ
เนี่ย <laughs> ถือว่าวันนี้นี่เป็นลาภปากนะครับผม
ครับผม
นี่ เราเราจะกินกันในไลฟ์เลยไหม
ได้หมดเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเละเทะนะ
เอาที่พี่ดุ๊กชอบครับ
เดี๋ยวเละเทะนะ <laughs> วางไว้ก่อนนะครับอ่ะไหนๆก็เราอยู่กันในห้องที่ถ่ายแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะแบบสงสัยว่าห้องนี้คือที่เราไลฟ์อยู่นี่คือห้องอะไรนะครับ จริงๆแล้วก็คือห้องที่ปกติผมเอาไว้ใช้ถ่ายรีวิวในเล่นให้เด็กมันดูกันแหละครับ ก็ background ข้างหลังก็จะเป็นตู้ของเล่นผมนั่นแหละนะครับในการไลฟ์สดนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าอันนี้เป็นมุมโต๊ะคอมของผมนะฮะนี่มุมของเล่น ซึ่งผมก็ยังไม่ได้รีวิวของเล่นอย่างจริงจังนะครับ ว่าในห้องผมมีของเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็อ่ะมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ หลักๆของผมจะมีนี่ฮะหนึ่งอย่างครับ นั่นคือไฟนะครับ ไฟที่เอาไว้จัดนะครับ มีไฟแค่อันเดียวนะครับ ที่จัดเพิ่ม ส่วนอันอื่นเนี่ยก็คือไฟในห้องของเล่นทั่วไปนะครับ ก็น่าจะพอแล้วครับ เพราะไฟค่อนข้างจะสว่างนะครับ แล้วก็อันนี้ฮะกล้องนะครับ ก็คือเป็นมือถือนะครับ ต่อต่อสายนะครับ ยู เอส บี นะครับ เข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็อีกอย่างสุดท้ายนั่นก็คือโน้ตบุ๊กอ่ะไม่ใช่อย่างสุดท้ายนะครับ นี่ตอนนี้จุ้ยกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
<laughs> เอ่อเอาภาพภาพลงใน โอ บี เอส ครับผมแล้วก็มันจะได้แบบเลื่อนเปิดดูได้ตอนตอน live stream ครับ
อ่านั่นก็คือการทำเป็นกึ่ง switcher นะครับ ก่อน
ใช่ครับ
ที่เราจะเอ่อเราจะสส่งข้อมูลตอนไลฟ์นะครับ ที่ว่ามีภาพขึ้นมานะครับ เราก็ต้องมีการเตรียมข้อมูลกันก่อนนะครับ ในทุกๆไลฟ์นะครับ นี่แล้วคนเตรียมข้อมูลนี่คือนี่ครับ
ใช่ครับผม
น้องจุ้ยนะครับสุดยอดเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องเสียงนะครับ ที่ว่าเสียงชัดเจนนะครับ นั่นคือตัวนี้ครับผมนี่ขออนุญาตครับนี่ครับ ปกติผมจะใช้ไมค์ครับ Saramonic ครับอ่า B-Link ห้าร้อยนะครับ ก็เนี่ยฮะ อันนี้คือตัวตัวส่ง อันนี้ตัวรับนะครับ ก็เสียงชัดเจนดีครับ ก็ถือว่าระบบใช้ได้นะฮะ หลักๆก็เป็นระบบไลฟ์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะฮะ บรรยากาศในการไลฟ์นะครับอันนี้มีหลายตู้ครับ เดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะรีวิวของสะสมทั้งหมดในห้องนี้ให้ชมนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะในห้องกลิ่นพิซซ่าเริ่มมาแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ ในอย่างในเทปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแจกตัวนี้ครับ ตัว Spider-Man นะครับ เป็นงานปั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแจกกันในไลฟ์นะครับ สำหรับคนที่ดูไลฟ์ในวันนี้นะฮะ คนที่ดูในคลิปนี้อยู่เนี่ยน่าจะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าใครได้รางวัลไปแล้วนะครับ ไม่ ไม่รู้ว่าจะได้อัพคลิปนี้เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่คือตัวที่เป็นตัวกล้องนะครับ ส่งข้อมูลให้ตัวคอมนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ ก็นี่คือระบบในการไลฟ์ของเล่นให้เด็กมันดู News Weekly ในทุกอาทิตย์นะครับ หลักๆจะประมาณนี้ แล้วก็ วันนี้ต้องขอบคุณพี่พรพจน์มากนะครับ สำหรับ
นะครับ
นี่ฮะ พิซซ่านะครับ สองถาดใหญ่นะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ใช่เลยครับผม
<laughs> นะครับ นี่นะฮะ อ่า นี่นะครับผมก็นี่มาดูกันหน่อย มาดูกันหน่อย ทำไมไม่ถ่ายดีๆวะตะกี้ อืม
<laughs>
นี่นะครับ โอ้โห อื้อหือ ดูแค่นี้พอครับ ดูแค่นี้พอ เดี๋ยวหิว เดี๋ยวหิว นี่นะครับ ไม่ใช่แค่กล่องเดียวนะครับ
นี่ก็หิวไปแล้วนะ
อ่า นี่ไม่ใช่แค่กล่องเดียวนะครับ นี่ นี่
เรามีกันถึงสองกล่องนะครับ
นี่ อันนี้กล่องแรกนะครับ โอ้โห อีกกล่องนึงนะครับ อ่า นุ่มครับ อื้อหือ จุ้ย
ครับ
อื้อหือ
หมดแน่นอน <laughs> ไม่เหลือครับ
<laughs> ยาวๆนะครับ คืนนี้ยาวๆครับคุณจุ้ย
ยาวครับผม
โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ การ set up ในการไลฟ์นะครับ ของเล่นให้เด็กมันดู News นะครับ ใน Weekly ก็คือในทุกๆอาทิตย์นะครับ ที่เราทำไลฟ์กัน ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมา รีวิวตู้ของเล่นผมอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับเย้
สวัสดีครับ เย้
สภาพหลังจากที่จบไลฟ์นะครับ ก็ตอนนั้นสี่ทุ่มสิบเก้านะครับ ก็เรากำลังจะเริ่มกินพิซซ่ากันนะครับ
ใช่ครับ
ก็ ก็ดูเดือดนะครับ ไลฟ์กันมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
ใช่
ก็ประมาณนี้ครับ ปิดคลิปก็สามารถติดตามการไลฟ์ของเราได้นะครับ <laughs> หมดสภาพ
ครับผม
ไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้คง
<laughs> มือสั่นมือสั่นนะ
คงไม่น่าจะจะไลฟ์ไม่น่าจะพูดอะไรกันแล้วนะ
หิวจัดจัด <laughs>
กินเลยดีกว่า วันนี้มีประกาศบล็อก Pornhub มาด้วย โอ้โห ปวดหัวเลย
ศูนย์รวมชายไทยทั้งประเทศ
เหนื่อยใจนะครับ
ครับผม
บล็อกอะไรก็ได้แต่บล็อก Pornhub ของผม
<laughs>
ปวดใจครับ
ปวดใจมากครับ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เย้